ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับอากาศร้อนมากแล้วเขากำลังเผาป่าไผ่ต้นไผ่กระสะนะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ผมพามาเก็บสมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นสมุนไพรแก้โรคผิวหนังอย่างดีเลยนะครับเพื่อผมจะเอาไปทดลองปรุงเป็นยาแก้โรคผิวหนังแก้น้ำเหลืองเสียแล้วก็แก้อาการประดงต่างๆนะครับไปเข้ากันกับขันทองพยาบาทเอาไปทดลองทำเป็นสบู่แก้โรคสะเก็ดเงินแก้โรคผิวหนังดูนะครับไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นหนามวัวซังนะครับต้นนี้จะอยู่เฉพาะป่าทามนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ออกดอกสวยงามมากไปชมกันเลยครับนี่ไงครับต้นหนามวัวซังนี่ครับคุณผู้ชมทำไมถึงเรียกว่าหนามวัวซังเพราะว่าเวลาคนไปเลี้ยงวัวนะครับไปเลี้ยงวัวตามป่าทามแบบนี้เขาจะไม่ชอบต้นนี้มากๆเลยโดยเฉพาะวัวควายนะครับเพราะว่าเวลาไปเกี่ยวกับหนามวัวซังตัวนี้นะครับมันจะเกี่ยวตามผิวหนังของวัวแทบจะหลุดไม่ได้เลยนะครับเขาจะเป็นไม้พุ่มยืนต้นนะคุณผู้ชมนะจะชอบออกดอกช่วงเดือนกุมภานะกุมภามีนาก็ยังจะเห็นอยู่มีหลายท่านถามผมเข้ามาอยากได้ไปปลูกนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณผู้ชมต้องรอให้เมล็ดมันแก่แล้วผมค่อยมาเก็บอีกทีนะครับแต่ถ้าขูดต้นไปเลยนี่น่าจะยากนิดนึงเนี่ยครับอันนี้คือเมล็ดของเขาครับผม คือดอกกับเมล็ดนะ เนี่ยครับกำลังจะเป็นผลนี้นะครับผลผลของเขาเล็กๆเดี๋ยวก็โตคุณผู้ชมเอาไว้ให้ได้ผลแก่เดี๋ยวผมจะพามาเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรพื้นบ้านอีสานตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากนะครับหลายท่านถามเข้ามาเยอะมากว่าอยากได้ไปปลูกนะครับอยากได้ไปเฮ็ดแนวอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์นะครับก็วันนี้ไมค์ JinAomsin ก็พามาดูนะครับแต่สรรพคุณของเขาคุณผู้ชมมีหลากหลายมากเลยนะครับแต่หลักๆเลยก็จะเอาไปแก้เกี่ยวกับโรคผิวหนังแก้น้ำเหลืองเสียนะครับแต่ในพื้นบ้านอีสานนะครับหมอยาพื้นบ้านก็จะใช้ต้นหนามวัวซังเอาไปผสมกับข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้นะครับแก้อาการหอบหืดนะครับผมแต่ในตำราที่เป็นตำราไทยในตำราพื้นบ้านนะครับที่เขาเก็บรวบรวมข้อมูลมาหนามวัวซังสรรพคุณดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมจะใช้ทั้งต้นนะครับเอามาทำเป็นยาทั้งต้นก็ได้แก่ใบดอกผลกิ่งก้านรากของเขานะครับสามารถเอามาทำเป็นยาได้สรรพคุณก็ทั้งต้นมีรสขมเฝื่อนนะครับเป็นยาแก้ไข้ขับน้ำเหลืองเสียขับพิษเลือดขัดพิษน้ำเหลืองเสียบำรุงร่างกายแก้โรคผิวหนังนะครับตอนนี้แหละคุณผู้ชมผมก็เลยจะเอาไปทดลองทำเป็นยาสมุนไพรแก้โรคผิวหนังแก้น้ำเหลืองเสียนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคผิวหนังต่างๆเช่นโรคสะเก็ดเงินอันนี้เอาไปลองเข้ากับสมุนไพรขันทองพยาบาทดู ว่ามันจะเข้ากันดีขนาดไหน มันจะได้ผลขนาดไหนนะครับ หนามวัวซังถือว่าเป็นสมุนไพรหายากตัวหนึ่งเพราะว่าปัจจุบันคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเสียงแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่เพราะว่าเขาถางป่านะครับ มาปลูกข้าวทำนาปรังปลูกแตงโมต่างๆนะครับ แต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นที่พื้นที่ของเขาพื้นที่นาของเขาใครก็ต่างอยากใช้พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์ได้เงินได้ทองกันยิ่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับคนหันมาทำการเกษตรหันมาค้าขายกันเยอะเพราะว่าตกงานนะครับก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็หนามวัวซังตัวนี้เอาไว้ถ้าใครอยากได้นะครับรอเมล็ดแก่ก่อนเนาะผมจะมาเก็บให้อีกทีแต่ตอนนี้คงเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะขุดยากคุณผู้ชม นี่ครับดูลักษณะต้น ลักษณะหนามของเขาคุณผู้ชม แดดร้อนมากเลยแต่ก็ต้องมานะครับ จะถึงหน้าแล้งแล้วคุณผู้ชมร้อนนะครับแต่ต้องมาเพราะว่าดอกเขาบานแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าทั้งคุมบริษัทคุมโรงงานแล้วก็ทุกวันก็ต้องออกมาถ่ายให้ได้อาทิตย์หนึ่งนี้พยายามออกป่าให้ได้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ นอกนั้นก็ดูแลเรื่องกิจการตัวเองนะครับผมก็ถ้าท่านใดนะครับอยากเอาไปแก้โรคผิวหนังตอนนี้ก็จะมีสบู่ขันทองพยาบาลนะครับส่วนหนามวัวซังผมขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งเอาไปทดลองก่อนนะครับว่ามันจะได้ผลดีขนาดไหนแต่ในตำราพื้นบ้านอีสานบอกไว้เลยนะครับว่าดีมากๆต้นหนามวัวซังเหมาะแก่การเอาไปทำเป็นยาแก้น้ำเหลืองเสียแก้โรคผิวหนังนะครับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่หลายๆคนตามหาและอยากได้มากๆครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับหนามวัวซังสวยๆของเรานะครับเป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็หลายๆคนต้องการมากๆเลยนะครับเอาไว้ให้เขาออกผลแล้วก็ผลแก่เอาเมล็ดไปปลูกนะครับเอาไปลองปลูกดูผมก็จะเอาไปทดลองทำยาสมุนไพรเอาไปทำสบู่แก้โรคผิวหนังดูนะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไมค์JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับอากาศร้อนมากครับสวัสดีครับ